เคยหรือไม่โทรหาใครแล้วสายตัดทันที เป็นแบบนี้หมายความว่าอะไร สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกสาเหตุที่ว่าทำไมเราโทรไปหาใครคนหนึ่งใน Messenger แล้วกดโทรไปสายถึงตัดทันที กดโทรไปอีกทีสายก็ตัดทันทีเลย โดยที่ไม่มีโอกาสให้คนที่เราโทรไปนั้นได้กดรับสายเลยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาปิด Facebook ไปหรือเปล่า หรือเฟซเรารวนหรือเปล่า อันนี้น้ำจะมาบอกสาเหตุกันเนาะ อย่างแรกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่ Messenger และเพื่อนๆลองไปกดค้าง และกดวางสักหนึ่งแชท ขออภัยค่ะไม่ได้กดวางนะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตหาสักหนึ่งแชทนะคะ ขออนุญาตบุคคลนี้เนาะ นี่นะคะ ถ้าเรากดค้างแล้วมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะมีเก็บถาวร ลบปิดการแจ้งเตือน สร้างกลุ่ม แล้วก็แสดงเป็นบับเบิ้ล ทำเครื่องหมายเป็นยังไม่อ่าน แล้วก็จำกัดและบล็อก น้ำจะขออนุญาต อ่านของคำว่าบล็อก บล็อกก็คือ คนในเฟซเนี่ยจะดูออกเลยว่าเราบล็อกเขา แต่ว่าถ้าเรากดเป็นจำกัด คนในเฟซคนที่ต้องการจะแชทมาหาเราน่ะ เขาจะส่งแชทมาได้ แต่ว่าถ้าเขาจะโทรมาเนี่ย สายมันจะตัดทันที เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่โทรไปหาคน คุยใน Messenger เนี่ย แล้วกดโทรไปสายตัดทันที กดโทรไปอีกก็สายตัดทันที ไปรอบที่3อีกก็สายตัดทันทีเนี่ย ให้ทุกคนสันนิษฐานเลยว่าเขาอาจกด แชทของเราเป็นจำกัด เลือกแชทเราเป็นจำกัด ก็คือไม่รับข้อความไม่รับการโทรเลย โทรมาแค่ไหนเขาก็ตัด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 อัตโนมัติให้เราเลยนะคะ ถ้าใครเป็นแบบนี้เนี่ย แสดงว่าคุณโดนจำกัดข้อความค่ะ